ครับวันนี้นะครับ จะมากล่าวถึงโรค2โรคด้วยกัน ซึ่ง มีอาการของโรคเนี่ยใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นโรคคนละอย่างกัน แต่ว่ามีอาการเหมือนกันนะครับ จึงให้ คนไข้ซึ่งบางทีอาจจะเป็นมาหลายปีแล้วเป็น10ปีแล้วก็มีนะครับ แล้วก็รักษาดูแลมาผิดวิธีนะครับ ยิ่งทานยาไปมากก็ยิ่งปวดมากขึ้น ยิ่งนานวันไปก็ยิ่งแก้ไขลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำ2โรคนี้นะครับ จะได้รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรวินิจฉัยโรคนั้นได้ถูก แล้วก็จะได้ดูแลรักษาเขาได้ถูกนะครับ อย่างแรกโรคอย่างแรกเลยก็คือโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท นะครับ กับอีกโรคหนึ่งก็คือโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเกิดจาก การที่หมอนรองกระดูกของเราเนี่ยมันเสื่อมนะด้วยเหตุผลหลายประการจากอายุจากการใช้งานต่างๆ มันเกิดเสื่อมไปแล้วก็ มันทรุดลงมาทับกับเส้นประสาทนะครับ ก็เลยทำให้มีอาการปวดนะครับ ตั้งแต่เอวนะครับหลังแล้วก็ปวดร้าวลงไปตามขานะครับจนมีอาการมากๆก็คือมีอาการชาที่ปลายเท้านะครับ กับอีกโรคหนึ่งนะก็คือโรค กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทก็มีอาการเหมือนกันเลยครับ ปวดตั้งแต่เอวตั้งแต่สะโพกตั้งแต่ก้นเข้าไปลึกๆด้านในนะครับ หรือว่าสลักเพชรหรือบางคนเรียกว่าก้นย้อยนะครับ แล้วก็ปวดตึงลงไปตามขา จนไปถึงมีอาการชาที่ปลายเท้านะครับ ร่วมด้วยเมื่อมีอาการมากขึ้น ทั้ง2โรคเลยนะครับ มีอาการเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสาเหตุแตกต่างกันนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับเข้าใจโรคผิด2โรคนี้นะครับ แล้วก็รักษาดูแลผิดนะก็จะทำให้ ไปผิดวิธีเลยนะครับ วิธีการที่เราจะดูแลวินิจฉัยในเบื้องต้นว่าเราเป็นโรคอะไรลองสังเกตตัวเรานะครับ ว่าเรามีอาการปวดตั้งแต่เอวนะครับ แล้วก็ปวดร้าวชาลงขาไปนะครับ มีอาการชาที่ปลายเท้า แต่ว่าเวลาที่ เรายืนนะครับ หรือว่าเดินมากๆเนี่ย โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจะทำให้เราปวดนะครับมากขึ้นนะครับ เมื่อเวลาที่เรายืนหรือว่าเราเดิน เพราะว่าแนวหลังที่เป็นเส้นตรงนะครับ มันมีแรงกดลงมาจากหมอนรองกระดูกไปทับเส้นประสาท พอเราเดินมากๆหน่อยนะครับ หรือว่ายืนนานๆหน่อยก็มีอาการปวดมากขึ้นนะครับ ก็เดินไม่ไหวก็ต้องนั่งพักลงไปนะครับ ส่วนโรค กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ย เวลาเรายืนนะครับ หรือเราเดินเนี่ยมันจะเบา มันจะไม่ค่อยปวดนะครับ เพราะว่ามันได้มีอาการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งแต่ถ้าเราพอมานั่งนะครับ จะมีอาการปวดที่แก้มก้นนะครับ หรือว่าสะโพกช่วงนี้นะครับ นั่งสักพักหนึ่งก็จะเริ่มปวดเริ่มตึงนะครับ ก็ต้องมีการทำกายภาพนะช่วยให้มันยืดเหยียดกล้ามเนื้อขึ้นมา เพราะฉะนั้น2โรคนี้ มันปรากฏ อาการนะครับ ปรากฏความเจ็บปวดแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นลองดูเอาวินิจฉัยโรคดูนะครับ ว่าเราเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับ เราจะได้เข้าใจโรคแล้วก็จะได้ดูแลรักษาเขาอย่างถูกต้องวิธีนะครับ ถ้ามีปัญหาสนใจนะครับ หรือว่าติดขัดเรื่องใดติดต่อมาได้ครับ วันนี้สวัสดีครับผม